สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมช่างไก่จาก Smile IT Service กันนะครับ ก็ เรามีเครื่องมา1เครื่องนะครับ สำหรับวันนี้ที่ เรามีก็คือ เนี่ย เป็น macbook Pro ครับผม A1502 ซึ่งเป็นตัวปี 2015 นะครับ โอ้วันนี้บุกมา วันนี้เราได้เครื่องมานะครับผมก็ เท่าที่ผมทราบมาก็คือเครื่องนี้ เครื่องโดนน้ำมา ตามที่เขาแจ้งกับผมมานะ ก็คือเครื่องโดนน้ำมานะครับผม คราวนี้ผมอยากจะลองแกะดูก่อน โห เดี๋ยวนะ ทำไมมันตึงขนาดนี้ ผมว่านะ เครื่องนี้ครับ แบตบวม ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้จะเป็น เครื่องจีน ด้วยหรือเปล่า เครื่องโมเดลจีนนะครับ โอเค เห็นไหมครับ งอกแงกงอกแงกงอกแงกเลย ซึ่งเป็นเพราะว่า แบตมันบวม แล้วก็ ตอนนี้เท่าที่ดูก็คือมีร่องรอยของน้ำ นะครับ แล้วก็ เห็นชัดก็คือมีน้ำ อ้อ นี่ เอ๊ะ ไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะ มีคราบอยู่บนบริเวณ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็นรอยเนี่ย รอยตรงนี้ละ บน บริเวณ ของ trackpad นะครับ แล้วก็ โอ้ผ้าเช็ดก่อน เป็นหนึ่งในอาการเสียยอดฮิตที่ไม่ได้เสีย โดยตัวมันเองนะครับ แต่เป็นอาการเสียที่เกิดจากเราเองนะครับ บริเวณซ็อกเก็ตโอเค ตรงนี้มีคราบซึ่ง ถ้าผมวิเคราะห์ ถ้าโชคดีอาจจะแค่ ขัดทำความสะอาด แล้วหายนะครับผม นี่คือความเห็นของผมนะ อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก่อนอื่นผมถอดนี่ก่อน เครื่องโดนน้ำอันนี้ผมย้ำเลยนะครับสำคัญมากเครื่องโดนน้ำเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาสิ่งแรกที่ต้องทำคือ ชัตดาวน์ไม่ควรเปิดเครื่องไม่ควรชาร์จ หรือเสียบปลั๊กใดๆทั้งสิ้นทำให้เครื่องนั้นอยู่ในสถานะที่ถูกปิดชัตดาวน์หรืออะไรก็ตามที่ไม่มีการต่อไฟนะครับ และสิ่งสำคัญคือทำให้แห้งในณที่นี้คำว่าทำให้แห้งคือ ทำยังไงก็ได้ครับผม บางท่านอาจจะไปแช่ข้าวสารหรืออะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่า จากความรู้สึกผมนะจากประสบการณ์พวกอะไรพวกนี้ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่นะครับสิ่งที่ ง่ายที่สุดคือ ถ้าน้ำหกรีบเทก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ลมเนี่ยแหละเป่าแต่ห้ามใช้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไดร์เป่าผมที่เป็นลมร้อนน่ะอย่างเช่นโดยเฉพาะ เดี๋ยวผมขอถอดนี่ก่อนมันถอดยากแล้วนะ โอเค แบตเตอรี่ไม่เชื่อมแล้วไม่มีไฟแน่นอน เดี๋ยวผมให้ดูนะสมมุตินะครับสมมุติก็คือ ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบทำน้ำหก ซึ่ง ถ้าคนที่เป็นน้ำเปล่าก็โชคดีไปนะครับ เพราะมันแห้งได้มันระเหยได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกชากาแฟมันจะเหนียวเหนอะหนะกาแฟน้ำหวานอะไรพวกนี้โอ้โหอันนี้ผมบอกเลยว่าหายนะมาก เพราะนอกจากที่จะทำการล้างทำความสะอาด ยากด้วยแล้วนี่ก็มีสิทธิ์ที่ สัมผัสมันจะไม่เหมือนเดิมในการกดก็อาจจะมีการหนึบๆอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม สมมุติถ้าน้ำหก เราก็เทนะครับ เทออกแล้วก็ เอาไดร์เป่าผมเลี่ยงเพราะว่าการใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยครับ มันจะทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยละลาย นะครับได้ยินฟังไม่ผิดนะครับละลายเพราะพวกนี้เป็นพลาสติกนะครับมันไม่ได้ทนความร้อนอะไร เจอไดร์เป่าผมไปแป๊บเดียวครับไม่นานต้องเป็น นี่แบตบวมอีกด้วย คราวนี้ แน่ๆเราเห็นแล้ว ว่า น้ำมันหก อาจจะบริเวณคีย์บอร์ดแล้วต่ำลงมา ซึ่งดูจากตรงนี้ไม่เยอะ ใช้คำว่าดูจากตรงนี้ไม่เยอะนะ ผมถอดตัวนี้ก่อนแล้วก็ เปลี่ยนมาใช้ไขควง แบบนี้ครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์หากินครับเบอร์ T5 เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ขอเปิดฝาก่อน นะครับ ผมเปิดฝาแล้ว ผมยกตัวนี้ออก ผมถอด แพรลำโพงออกก่อน ผมถอด แบ็คไลท์ ผมถอดจอ ผมถอดจอนะครับแล้วก็ ถอด พอร์ต MagSafe นะครับ ไม่ล็อกแล้วนะครับ ไมโครโฟน สายข้าม พอร์ต connect ของ I/O ถอด แพกล้องครับ ค่อยๆนะครับ โอเคทุกอย่างผมเตรียมการแล้วต่อไปผมจะขันน็อต ผมอยากเห็นว่า ข้างใต้เป็นยังไงอันนี้ผมจะใช้4แฉกนะครับบริเวณนี้ แค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ เปลี่ยนมาใช้6แฉกเหมือนเดิม ก่อนอื่นผมไข ส่วนต่างๆที่มันยึดบอร์ดไว้นะครับแค่นี้ แล้วก็ ต่อไปครับตั้งต้น ปกติแล้วเราจะไขพัดลมถอดออก ถอดสายแพรถอดน็อตพัดลมและยกออกพร้อมกันใช่ไหมครับไม่ ผมถอดแค่นี้ครับผมถอดน็อตพัดลมนี้1ตัวครับ1ตัวนะครับแล้วก็ถอดตรงนี้อีก1ตัว เท่านี้ครับ เท่านี้ครับผมถอดเท่านี้จริงๆนะครับ และจากนั้น ผมก็จะค่อยๆถอดมันออกมา แบบนี้ครับ จริงๆจะบอกว่าวิธีที่ผมแกะนั้นน่ะเป็นวิธีที่เขาจะค่อนข้างขี้เกียจ ในการ ถอดนู่นนี่นั่นซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบไม่เคยแกะเลยคิดว่าไม่ชำนาญก็อย่าดีกว่าเพราะว่า มันจะถ้าอุปกรณ์อื่นชำรุดได้ถ้าเราไม่แกะไม่เป็นนะ ตอนนี้เราถอดบอร์ดมาแล้วครับเท่าที่ดูคิดว่า ในส่วน ร่องรอยที่เครื่องมันโดนน้ำนั้นนะครับ ไม่เจอ ผมใช้คำว่าไม่เจอ เราถอดตัวนี้ออก เราถอด storage ออก ไม่เจอครับ นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูไปด้วย ถ้าที่ผมดูรู้สึกว่ามันไม่ เจอนะ บริเวณด้านหลังบอร์ดครับ ถ้าที่ดูไม่มีครับไม่มีความผิดปกติอันใด บริเวณชิปต่างๆที่สำคัญนะครับ ไม่มีร่องรอย ต่างๆนะครับ ผมคิดว่าเครื่องนี้โดนน้ำ แต่ว่าอาจจะน้อย น้อยมากอะไรอย่างนี้ครับ แต่สิ่งที่เราโฟกัสแน่ๆเลยครับณตอนนี้คือ ตรงนี้ ผมต้องทำความสะอาดก่อน เท่ากับว่างานนี้เมนบอร์ดคาดว่าน่าจะรอด นะครับ ถือว่าเป็นโชคดีกับลูกค้านะ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ แกะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ไม่สิอาจจะต้องลองทำความสะอาดก่อนนะครับถ้าไม่ work ผมก็จะแกะแบตเตอรี่แล้วก็ถอดทั้งตัว trackpad ออกมา ตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม Smile IT Service ทั้ง 4 location นะครับ Mega Bangna ห้าง Terminal Asok นะครับ Union Mall และสำนักงานใหญ่ครับผม iField บางนา วงแหวนกาญจนาครับ อย่าลืมนะครับทั้ง 4 ที่สามารถ search จาก Google ได้เลยนะครับผม ก็ ก่อนจากกันไป ฝากติดตามด้วยนะครับในแฟนเพจ Smile IT Service นะครับ Facebook นะแล้วก็ YouTube คลิปนี้ก็จะอัพลงใน YouTube ด้วย อัพลงใน ของช่องแฟนเพจด้วยเหมือนกันนะครับ สามารถติดตามพวก งานแกะงานซ่อมงานเปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับ มีให้ดูในแต่ละวันนะครับ งานเข้ามา อาจจะซ้ำๆเดิมๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่างานมันก็อย่างนี้แหละครับผม จะให้ดูเป็นครั้งข่าวนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่มันมากันนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ